เมื่อวันที่ 30 ตุลาคมที่ผ่านมารัฐบาลไทยกับรัฐบาลเมียนมาได้จัดพิธีเปิดใช้สะพานมิตรภาพไทยเมียนมาข้ามแม่น้ำเมยตองยินแห่งที่ 2 อย่างเป็นทางการ โดยกรมทางหลวงรับผิดชอบการก่อสร้าง รวมงบประมาณที่ใช้ทั้งสิ้น 4,132 ล้านบาทค่ะ จุดเริ่มต้นโครงการสะพานนี้อยู่บนทางหลวงหมายเลข 12 บ้านวังตะเคียน ตำบลท่าสายลวด อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก และบรรจบกับทางหลวงหมายเลข 6 สายเมียวดีกอกะเร็ก หรือทางหลวงอาเซียนหมายเลข 1 เมืองเมียวดี มีระยะทางโครงการรวม 21.40 กิโลเมตร แบ่งเป็นฝั่งไทยระยะทาง 17.25 กิโลเมตร และฝั่งเมียนมาระยะทาง 4.15 กิโลเมตรค่ะ สะพานแห่งนี้มีความพิเศษเป็นเอกลักษณ์คือโคมไฟที่ผสมผสานศิลปะของทั้งสองประเทศ โดยนำลวดลายและความอ่อนช้อยของลายกนก ซึ่งเป็นศิลปะของไทย มาแต่งเติมสีสันตามแบบฉบับของประเทศเมียนมา คือสีทองและสีเขียว เมื่อติดตั้งทั่วทั้งสะพาน จึงปรากฏเป็นภาพสวยงาม และสะท้อนถึงมิตรภาพที่มีมาอย่างยาวนานของทั้งสองประเทศค่ะสำหรับโครงการก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำเมยตองยิน เป็นโครงข่ายคมนาคม เพื่อการขนส่งสินค้าที่ต่อเนื่อง ตามแนวเส้นทางระเบียงเศรษฐกิจตะวันออกถึงตะวันตก ที่จะเชื่อมเส้นทางขนส่งสินค้าของทั้ง 4 ประเทศอาเซียน ได้แก่เมียนมา ไทย สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว และเวียดนาม จะเป็นเส้นทางขนส่งสินค้าจากทะเลอันดามัน ไปสู่ทะเลจีนใต้ เปิดประตูการค้าการลงทุนจากเมืองดานังสู่เมาะลำไย ไปยังภูมิภาคอื่น ทั้งจีน อินเดีย และบังกลาเทศต่อไปค่ะ ตามความเห็นร่วมกันของกรรมาธิการบริหารและบำรุงรักษาสะพานมิตรภาพแห่งที่ 2 เห็นควรให้รถบรรทุกขนาดใหญ่ตั้งแต่ 6 ล้อ รถโดยสารขนาดกลางและขนาดใหญ่ขนาด 13 ที่นั่งขึ้นไป มาใช้สะพานแห่งนี้ ขณะที่สะพานมิตรภาพแห่งที่ 1 ตรงอำเภอแม่สอด จะเป็นเส้นทางสัญจรของรถยนต์ส่วนบุคคล และรถโดยสารขนาดเล็ก เพื่อลดปัญหาการจราจรติดขัดบริเวณสะพานไทยเมียนมาแห่งที่ 1 ซึ่งสะพานข้ามแม่น้ำเมยแห่งที่ 2 จะเปิดให้บริการเวลา 6:30 น.ถึง 18:30 น.ขณะที่เวลาเมียนมาช้ากว่าไทย 30 นาทีค่ะ ส่วนอัตราค่าธรรมเนียมการใช้สะพานอยู่ระหว่างการรอประกาศกฎกระทรวง โดยกำหนดอัตราค่าธรรมเนียมการใช้สะพานฝั่งไทย แบ่งเป็นรถ 4 ล้อไม่เกิน 7 ที่นั่งราคา 50 บาท รถโดยสารขนาดเล็กขนาด 7-12 ที่นั่งราคา 100 บาท รถบรรทุก 4 ล้อราคา 50 บาท รถบรรทุก 6 ล้อราคา 250 บาท และรถบรรทุก 10 ล้อราคา 350 บาท รถบรรทุกขนาดใหญ่ รถกึ่งพ่วง รถเทรลเลอร์ คิดราคาค่าผ่านทาง 500 บาทค่ะ นายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมกล่าวว่าสะพานมิตรภาพแห่งที่ 1 และแห่งที่ 2 ทำให้การเดินทางจากอำเภอแม่สอดจังหวัดตากไปยังเมืองย่างกุ้งด้วยระยะทาง 280 กิโลเมตร ทั้งนี้ในปี 2561 มูลค่าการค้าชายแดนระหว่างไทยเมียนมาสูงถึง 1.9 แสนล้าน ทั้งนี้เฉพาะบริเวณด่านพรมแดนแม่สอดมีมูลค่าการค้าชายแดนสูงถึง 78,000 ล้านบาท และมีจำนวนรถวิ่งผ่าน 230,000 คันต่อปี หรือเฉลี่ย 630 คันต่อวันค่ะคาดว่าหลังจากเปิดใช้สะพานมูลค่าการค้าชายแดนที่ผ่านพรมแดนแม่สอดจะเพิ่มขึ้นเป็น 100,000 ล้านบาทต่อปี หรือเพิ่มขึ้น 22% จากมูลค่าชายแดน 780,000 ล้านบาท และปริมาณรถที่วิ่งผ่านจะเพิ่มขึ้นอีก 10% สำหรับโครงการก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำเมยตองยินแห่งที่ 2 ถือเป็นตัวอย่างของความร่วมมือทางเศรษฐกิจที่เป็นรูปธรรมค่ะ